สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในเลยนะคะ สวยๆ แดงอยู่สังขสันติสุข สามสิบสี่ นะคะ หมู่บ้านเซน อ่านันทวันเซนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ สวยๆเลยนะคะ อ่า มาหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆซิสวยๆ
ว่าไงท่าน เอาเดี๋ยวทำให้พอดีมัน
บริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ สวยๆนะคะ เข้ามาข้างในค่ะ นี่โซนรับแขกเลยนะคะ โซนรับแขก ห้องกว้างขวางค่ะ นี่นะคะ อ่ะ ค่ะ นี่ อืม นี่นะคะ อ่า มาตรงนี้ สามห้องนอนนะคะ บ้านหลังนี้ สามสิบหก ตารางวา สามห้องนอนนี้ ห้องโซนด้านหน้านะคะ หนึ่งห้อง แล้วก็มาห้องน้ำ ห้องน้ำ shower เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ ห้องน้ำ สวยงาม มาห้องที่สองค่ะ ห้องที่สองนี่คือแถมแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะคะ แอร์ใหม่เลยนะคะ แอร์ให้หนึ่งเครื่อง สวยๆบ้านหลังนี้อยู่ใกล้นี้นะคะ ซอยสังขสันติสุข สามสิบสี่ หมู่บ้านนันทวันเซนหนึ่งนะคะ มาอีกหนึ่งห้องนอน ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ นี่นะคะ โซนนี้ อ่า นี่ ห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง นี่นะคะ สวยๆ สามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ ท่านไหนหาบ้านโซนหนองจอกนะคะ หนองจอกมีนบุรีนะคะ สุวินทวงศ์นะคะ ออกได้หลายช่องทาง ไปทางฉะเชิงเทราก็สะดวกค่ะ บ้านหลังนี้คือทำให้ครบแล้วค่ะ ครัว มีเตา มีอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ วิวทุ่งนาด้วยค่ะนี่นี่ ข้างหลังไม่ชนใครสะดวกสบายนี่นะคะ ถนนนะทะลุไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถนนทะลุซอย นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีแถมโซนซักล้างให้ด้วยค่ะ นี่แยกแยกส่วน โซนซักผ้าให้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆ ใครหาบ้านโซนหนองจอกนะคะ สังขสันติสุขนะคะ เนี่ยนะคะ ทักแดงมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า นะคะ โซนทานข้าวห้องกว้างขวางค่ะ เนี่ยสามห้องนอนเลย รีบๆเลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ นี่นะคะ โอ้ สวยๆเลย รีบๆมาเลยค่ะ